ขอร้อง เฮ้ยคนจริงๆด้วย เฮ้ย มันเดินมาทางนี้ด้วย เสียงนกอะไรอะดิ มดเยอะอะ
อืม
ตอนนี้น้องดิดก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะวันนี้น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะแล้ววันนี้น้ำก็มากับน้องดิดเลยค่ะ
สวัสดีครับผม
อ่าฮะก็จะเป็นเจ้าของที่มาทำห้างเนาะที่น้ำเคยมากับน้องพกานะมาครั้งแรกแล้ววันนี้ก็มากับน้องดิดคือเจ้าถิ่นเลยนะเพราะว่า
ครับ ใช่ก็
น้องดิดได้มาทำไว้ด้วยเนาะ
ไม่ ใช่ก็อยากจะเข้าไปดูว่าว่ามันจะเพิ่มเติมมากน้อยขนาดไหนนะตั้งแต่ทำเสร็จเนี่ยยังไม่ได้เข้ามาเลยนะทุกคน
อ่าฮะ ใช่แล้วคืนนี้น้ำเองอ่ะจะมาพิสูจน์เสียงที่น้ำได้ยินกับน้องพกาคืนนั้นว่าตกลงว่าเป็นเสียงคนตัดไม้จริงๆหรือเปล่า
อ๋อ
น้ำจะให้เอ่อน้องดิดมาฟังด้วยเนาะว่า
ครับผม
ใช่ไหมอะไรแบบเนี้ย ไปค่ะทุกคน
ไป
เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปค่ะ ทุกคนน้ำเหนื่อยมากๆเพราะว่าทางขึ้นมันชันเนาะ มันขึ้นตลอดเลยอะ และตอนนี้น้ำก็มาถึง ห้างแล้วเนาะ โอเคถึงแล้ว ส่วนน้องดิดก็อยู่ทางนู้นเลย นู้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ แต่ว่าที่จริงอะ เราจะมาทำบันไดนะแต่คงไม่มีเวลาแล้วแหละเนาะ
เผาขยะ
ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ขวดเนาะ
ใช่
ที่แบบ น้องๆเขามาอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะคะเพราะขวดเนี่ยบางทีมันเอาไว้ใช้งานได้เนาะ
ใช่
นี่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวน้ำอ่ะ จะขึ้นไปก่อนนะ
ได้เลย
จะขึ้นไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้น้องดิดตามไปเนาะ
โอเค
ระหว่างขึ้นก็น้ำจะให้น้องดิดถ่ายให้นะ
โอเค
บันไดของเราก็ยังมืดเดิม
อืม
<laughs> ยังไม่ได้ทำนะเพราะว่าไม่มีเวลาแล้วนะดิดเนาะเรามาสายอะโอเค เอานะ มดเยอะอะ
อืม
เชือกเชือกไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ขาดจับไม้ไว้ด้วยดิ เออ
มดเยอะ เฮ้ยถึงแล้ว ตอนนี้น้องดิดก็ขึ้นมาแล้วนะทุกคน หลังจากนี้น้ำกับน้องดิดก็จะนั่งพักกันแป๊บหนึ่งนะทุกคน
ครับผม
เนาะเพราะว่าระหว่างเดินทางมาเราไม่ได้พักกันเลยอะ่ะไม่ได้พักเลยโอเค โอ้ยยุงเยอะ
อืม
แต่ถ้าฝนจะเอาไปเผาได้ เอาไว้เป็นเชื้อเพลิงด้วยก็ดี
ชื้อชื้อเอาเลย ปืนทอดนี้ผมขึ้นมาเองแน่ไม่มีใครใช้เลยนะ
เวลาได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนก็จะเย็นๆหน่อยเนาะทุกคนมันก็หายร้อนนะคะเดี๋ยวน้องดิดจะลงไปข้างล่างจะไปหาฟืนเนาะ ส่วนน้ำเองก็จะเตรียมตัวอ่าหุงข้าวทำกับข้าวนะคะ เนาะเดี๋ยวมันจะมืดเสียก่อนเพราะว่าในป่าเนี่ยมันมืดไว ดิด ต้องเอาไม้ไผ่มาด้วยเนาะ มันจะได้ติดไฟง่ายๆ
เอออันนี้ก็น่าจะติดแล้วมั้งพี่นะพี่นะ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผ่าซิกๆเล็กๆให้นะ นี่ก็
อือหือ
เหนื่อยเว้ยหาปืนแค่นี้
โอ้ยยุงเยอะ หนาวแน่คืนนี้
อืมผมว่าคืนนี้หนาว
อืม
ไอ้วันที่ผมทำมันยังเปิดโล่งด้านเนี่ยมันยังปิดด้านข้างด้านนี้ใช่ป่ะ
อืม
ไอ้วันนี้เนี่ยโอ้โห เปิดโล่งหมดอะ ท่อนั้นจะเอาขึ้นมาแก่นนะแต่ไม่ไหว
ใหญ่กันใช่ไหม
อืมเตาเราเล็กไง
ตอนนี้ตะวันก็ตกดินแล้วนะคะทุกคนแล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะส่วนน้ำเองก็ตั้งข้าวแล้วนะคะ เนาะ น้ำคาดว่าในค่ำคืนนี้น่าจะหนาวเลยแหละเนาะน้องดิดก็ได้หาฟืนไว้ นู่นเลย
น่าจะเพียงพอครับ
กองหนึ่ง น่าจะเพียงพอนะ ตอนนี้เราก็รอหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวเสร็จเราก็จะกินเลยเนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว
ครับผม
ถ่ายออกมาแล้วมันไม่สวยทุกคนเวลามืดๆอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
เราถ่ายฉากกินข้าวอย่างเงี้ยมันไม่สวยอะ ก็เลยเล่นกับเวลานิดนึงแต่เราก็จะกินกันง่ายๆเลยเนาะ
ครับผม
โอเค ขอไอ้นี้ด้วย
เดี๋ยวผมจัดให้มะ
ตัดให้ได้อะอย่างนั้นอะ
อื้อหือ บอกสิบอกสิบอกสิหลบหลบหลบ
<laughs> ตัดได้ปะล่ะ
อ๋อมัน
อ๋อขอไอ้นี้ไว้ใช่
มันปอกไว้มันปอก
หรือว่าจะเอาอันนู้นมันจะง่ายกว่าระวังตกนะถ้าตกนี่คือจบเลยนะ ใช่
ใกล้
ทุกคนมีไก่ป่าด้วยนะ
ๆมี มีไก่ป่าด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เสียงกระรอกเออก่อนหน้านั้นนะพี่
มันร้อง
เราเนี่ยได้ยินเสียงนะครับคนเนี่ยยิงปืนครั้งหนึ่งนะพี่น้ำ
ใช่แต่ว่าเราถ่ายไม่ทัน
ถ่ายไม่ทันนะผมว่า
ยิงปั้ง ดังเลยแหละ
เออ หรือว่า
ใกล้ๆเราด้วย
หรือว่าอันนี้จะเป็นไก่ต่อของพวกวะพวกมาต่อไก่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันแต่มันร้องเหมือนไม่เหมือนไก่ป่าเลย ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็ต้องรอดู
อ่า
เพราะจุดบริเวณฝั่งนี้บางทีคนก็มาเที่ยวป่ากันนะพี่น้ำนะ
ใช่ใช่
เราต้องคอยระวังตัวนะทุกคนโอเคเดี๋ยวยังไงก็ ทำกับข้าวต่อกันนะทุกคนโอ้ไก่ป่าน่าจะ อ่านน่าดูเลย
แล้วแล้วกับข้าวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอันนี้ก็จะผัดผักกูดใส่แหนมเนาะ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นยามอันนี้ก็นี่เลย
ปลาชุบช็อกโกแลต
ปลาชุบช็อกโกแลตปลาย่างนะคะมันไม่ได้ชุบช็อกโกแลตนะทุกคนมันไหม้แค่หัวนะแต่ตัวไม่ไหม้นะคะ
อืม อืม อืมข้าวก็จะชุบช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
แล้วก็ อ่าไข่เยี่ยวม้าย่างนะคะน้ำย่างเนาะเพื่อให้มันแข็งขึ้นเนาะมันก็จะอร่อยอีกแบบหนึ่งมาค่ะพร้อมที่จะกินข้าวมากๆเลยตอนนี้หิวแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับผม พูดดิอร่อย
อร่อยสิ ดูด้วยว่าติดมือใคร
อือฮึ
กินไข่เยี่ยวม้าด้วยนะกินให้หมดนะ เห็นป่ะมันจะแข็งเวลาย่างอ่ะ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
อืม มันไม่ต้องปรุงรสเลยนะ
ใช้ได้ ใช่ อืม ค่ะเราสองคนก็ทานข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็นั่งเล่นกันได้สักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็มืดมากๆแล้ว
ใช่ครับ
ใช่และอีกอย่างน้ำก็ง่วงแล้วแหละแต่น้ำจะ นั่งแบบฟังเสียงธรรมชาติอีกสักพักหนึ่งนะทุกคนแล้วน้ำก็จะเข้านอนเลยนะคะ
เฮ้ยผมลืมเอาเปมาเลย
ถามจริง
จริงไม่เป็นไร
ก็ปูของพี่กว้างๆก็ได้
ได้ได้ ทุกครั้งจะเอามานะวันนี้ลืมเอามาเฉย เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะ วางไว้ตรงนี้
เอาดึงไปเลยดึงไป
โอเค
อย่าให้มันไหม้ด้วย
โมไม่มีหรอกไม่เมื่อ โอเค
สักครึ่งก็ได้
เออได้
เออ
โอเค
ได้บอ
ได้แล้วจ้ะ
ได้ไม่ได้ก็ต้องได้
โอเค
โอเค
เรียบร้อย
ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วและน้ำก็ปูที่นอนเสร็จแล้วนะคะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้น้ำเองก็ง่วงง่วงมากๆแล้วด้วยเพราะว่าอิ่มเนาะเรากินข้าวอิ่มด้วยแล้วมันทำให้เราง่วงไวแล้วในป่าเนี่ยมันก็จะเงียบแล้วก็ อ่ามืดไว ค่ะหลังจากนี้เราก็จะเข้านอนกันแล้วนะคะ
ครับผม
หลับฝันดีค่ะทุกคนเจอกันใหม่พรุ่งนี้เช้าค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย
ปิดไฟแล้วอ่ะพี่น้ำ
ปิดเลย
ปิดไฟเลยนะ
เออ
ปิดได้
ดีดีดี ดี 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 ได้ยินเปล่าเมื่อกี้
ได้ยินอยู่แต่ผมแค่ไม่อยากจะเรียกพี่ไงเดี๋ยวกลัวพี่น่ากลัว เดี๋ยวกลัวพี่ตกใจไงได้ยินอยู่แต่เสียงไกลมากเลยนะพี่นะ
เปิดไฟไหม
ลองลองไปส่องดูว่ามีเสียงอะไรไป
ไป
ลองส่องดู พี่น้ำอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมดูไว้พี่น้ำอยู่นี่แหละ
โอเค ทุกคนไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะ
อ่ะพี่
อ่ะ
เดี๋ยวไปใช่นะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเสียงอะไร
อือฮะ ไม่ต้องไปไกลเด้อ
เออดูใกล้ๆพอพี่
มันดังมาจากทางนู้นนะทุกคน
ดูก่อน ใช่ใช่ เสียงเหมือนคนตัดไม้อะนะพี่นะ
อือฮะ
จริงๆนะ
เจออะไรไหม
ไม่เจออะไรเลยพี่ เมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงแต่ผมไม่กล้าทักพี่เดี๋ยวพี่กลัวไม่ใช่หรอก
อ๋อ
ที่ผมไม่อยากจะทักอะ
เสียงหายไปแล้ว
เสียงเออเสียงใช่
เนี่ยแหละพี่ก็ได้ยินอย่างเงี้ยแหละ
ใช่เหรอที่
ที่มากับพกา
พี่มาปากกาพี่ก็เจอ
อ่าอ่าฮะ
แล้วก็ได้ยินเสียงหมาหอนด้วยนะพี่นะ
พี่ว่าเหมือนมีคนมาแอบ ตัดไม้ปะ
ไม่แน่นะอาจจะเป็นไปได้นะ
เนาะ
ผมว่าบางทีก็
เพราะว่าที่นี่ไม้เยอะด้วยไง
ใช่ใช่ใช่ก็ทางที่เราขึ้นมาไอ้ไม้ต้นใหญ่ๆดูที่มันบังรอบๆนะนะ
อ่า อ่าฮะ
ไอ้พวกเนี้ยมันแบบเหมือนจะตัดแบบให้ไม้มันตายเองอะ
อ่า
ตายแล้วก็ถ้าไม้มันหักมันก็จะเอามาเอาไง
ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นไปได้พี่
แล้วมันขนตอนกลางคืนไง
ใช่ต้องระวังนะ
อืม
แบบนี้ น่าจะเป็นไปได้พี่
อือฮึ มาไอ้นี้ดีกว่า
ไม่เป็นไรยังไงเขามาตัดไม้เขาเขาน่าจะเห็นที่เราแหละมั้ง
อือฮึ
ถ้ามีคนมาตัดไม้จริงๆอะนะ
ใช่ ใช่
เขาก็คงจะเออต้อง เห็นเราแล้วก็ อย่างน้อยก็ไม่กล้าเข้ามายุ่งกับเราหรอก
ใช่
ก็ กำลังจะเผลอหลับเลยนะทุกคนแต่ได้ยิน
ใช่ ได้ได้ยินเสียงซะก่อน
เสียงนะ ใช่ใช่แต่จะทักพี่น้ำมากลัวพี่น้ำกลัวไงก็เลยไม่กล้าทัก โอเคครับผมไม่มีอะไรทุกคนเดี๋ยวยังไงก็
ใช่
จะนอนแล้วนะ
อ่าฮะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นอนแล้วจริงๆ
ครับผมฝันดีครับ
เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เสียงอะไร มันดังได้สักพักแล้วแหละ แล้วก็ เมื่อคืนดิบอกว่าได้ยินอะไร ขอร้อง เฮ้ยคนจริงๆด้วย เฮ้ย มันเดินมาทางนี้ด้วย มันเดินมาทางนี้หรอ น่ากลัวว่ะ มันมาหาเราอะ กี่กี่กี่คนนะ คนเดียว เมื่อคืนดิดก็บอกว่าได้ยินไม่ใช่หรอ ดีนะเราอยู่ที่สูง ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย หกโมง ทุกคนตอนนี้หกโมงนะ น่าจะเป็นนายพรานป่ะ เนาะ อ่าฮะ เพราะเมื่อคืนน้องดิก็ได้ยินคน เดินแล้วก็คุยกันนะแต่น้ำอะหลับไปแล้ว แต่เมื่อกี้สะดุ้งขึ้นมาได้ยินเสียงก็เลยลุก อ่ะ เดี๋ยวน้ำจะถ่ายภาพบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนะคะแต่ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย เสียงนกอะไรอะดิ ทุกคนเสียงนกอะไรอะ มันร้องดังมากเลยนะ หายไปละ เสียงหายไปละ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่นะ เมื่อคืนน้ำก็หลับสบายเลย อากาศก็เย็นนะ ไม่ถึงกับหนาวนะคะ แล้วก็เมื่อคืนน้องดิด บอกว่า เขา ได้ยินคนคุยกันตอนตีอะไรไม่รู้ดิด
ประมาณตีหนึ่ง
ตีหนึ่งใช่ไหม ส่วนน้ำเองก็หลับสนิทเลยนะ แล้วก็น้องดิดก็ได้เรียกน้ำขึ้นมาบอกว่าเออได้ยินเสียงคนคุยกันนะ สองคนมั้ง แล้วก็ เดินไปเลยแล้วก็สักประมาณเมื่อเช้าเนาะหกโมงเช้าอ่ะ
อืม หกโมง
หกโมงเช้าแต่มันยังมืดอยู่นะที่นี่หกโมงเช้ามืดเลยแหละ มีคนเดินมา ทีแรกน้ำได้ยินเสียงเหมือนคนตัดไม้ก่อน ได้ยินเสียงเหมือนคนตัดไม้สักพักหนึ่ง น้องดิดมองลงไปคนเดินมานะ เดิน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 มาแต่ก็โอเค เราอยู่ในที่สูงแล้วก็ ถือว่าปลอดภัยนะแล้วก็มีเพื่อนมาด้วยถือว่าปลอดภัยเลย ค่ะหลังจากนี้น้ำกับน้องดิดก็อีกสักพักหนึ่งเนาะก็จะเก็บข้าวของแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะทุกคน ค่ะทุกคนตอนนี้น้ำและน้องดิดก็เก็บของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเราสองคนก็พร้อมที่จะเดินทางกลับแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย ต้องทำบันไดแล้วนะเนี่ย